สวัสดีครับอยู่รายการ No Name Gamer ฮะ Gamer Gear นะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ได้เล่นเกม Football City Stars นะฮะ เอ่อเพิ่งโหลดมาได้โคตรแหลกเลยฮะ คอมมือกาก อ่า เราจะมาเล่นกันฮะ สูงเท่าไหร่ดี ตันสุดก็ เท่าไหร่วะ เฮ้ย เข้ามา สองร้อยนะ ต่ำสุดก็ร้อยร้อยหกสิบสูงสุดก็สองร้อยฮะ เราจะเอาสูงพอประมาณนะ ลดหน่อย นี่ประมาณนี้ฮะ ต้องขาวอะ เหลืองน้ำตาล เนี่ยสีผิวต้องประมาณนี้ ไม่เป็นไรเราต้องเอาแบบนี้ฮะ สดใส แจ่ม หล่อ คมเข้ม เอาแจ่มฮะ <coughs> ผมบิวน้ำตาล เอา <coughs> ผมนี้ก็เท่เหมือนกัน เอาผมนี้แหละ ชุด ชุด เอ้ยไม่สีม่วงเมื่อกี้อ่ะ อาบิ สีฟ้า ผ้าผมอยู่ภาคใต้ฮะ จังหวัดก็ สงขลาครับ แต่ขอขอฝาชื่อ อุ้ยผมออกชื่อ เฮ้ย ชื่อ นะ ผมชื่อตีฮะ ก็คงจะรู้หลายๆคนแล้วนะ กลับมาเล่นกันเลย สดๆนะ เพิ่งเล่นนะ ก็เล่นไม่เป็นนะ กดเดินอะไรยังไม่รู้อะไรเลยฮะ <coughs> โปรดเลือกบททดสอบเรียนที่เหมาะสำหรับสำหรับทักษะคุณ ทักษะ <laughs> อาจจะโหลดนานไปหน่อยนะ เพราะคอมผมมันไม่ค่อยดี เฮ้ย สรุปแป๊บเดียวว่าช่างอะ ควรสามารถกดปุ่ม C เพื่อมุมกล้องของเกมออกนอกไทย C อ๋อ <coughs> อ๋อ เดินกับลูกศรนะฮะ ก็เพิ่งรู้ โอ้ย ไม่เดินช้าจริง ฝึกฝนเรื่องความเร็วกดชิปยังบอลผ่านวงกลม ย่า เอ้ย เอ้ย เร็ว เล่นไม่เป็น อู้ นะ <coughs> เดินนะ อะไรวะ S ไม่ได้อ่านที อ๋อ ส่ง เอ้ย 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 มัน เออ ส่ง ไม่รู้เรื่องอะ <coughs> เฮ้ย ยิงกดตัวเดียวอะ ถอยหลังอะ เฮ้ย ยิงแม่งเลย โอ้โห แม่งข้ามนะ เฮ้ย ต้องอยู่นิ่งๆไงดิ เกมบอลก็เพิ่งเคยเล่นเกมแรกเกมเนี้ย <coughs> S ส่งบอลมาดิ หอแย่งบอลกดตัว S สกิลลุก ปัก ว้า ยอ มา อะไรไม่รู้กดมั่ว จำไม่ค่อยได้อะ ฟูคือลูกเตะอัคคีสลาตันนะ <coughs> บาตกลง อะไรไม่รู้ เริ่มเป็นหนึ่งนะเปิดกล่องตะต้นคลิป โอ้โห ไม่ชุดเหมือนในหนังนักเตะแข้งสายฟ้าเลยฮะ <coughs> โอ้โหคนเล่นเยอะนะฮะนี่ก็เพิ่งมาเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร จดหมายใหม่อะไรไม่รู้ หล่อไม่หล่อสวยไม่อายใครเออไม่ต้องอ่านนะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอ่าน <coughs> รอไหนว่ากดตรงไหน นะฮะเราวันนี้เราก็มาเล่นโชว์นะ ตรงนี้ต้องโหลดนานหน่อย เพราะคอมผมมันไม่ได้เรื่อง แต่รู้สึกโหลดเร็วแม่งตอนเข้าเกมแหลกยางกาอะไรไม่รู้ <coughs> โอ้โหทีมผมว่าดำทั้งทีม ไม่ทั้งทีมนี่หว่า โอ้ เฮ้ยเฮ้ยลืมไปกดชิปโอ้ไม่เป็น เฮ้ยเออเฮ้ย ส่งให้เพื่อนกดตัวอะไรว่าลืมไม่ เฮ้ยไม่อย่าเข้าโกเยี่ยม ส่งบอลมาพวก ส่งเออดีมากอี โอ้โหไม่โดน เอ้าเอ้า อะไรไม่รู้ แม่งเล่นยากเว้ย วิ่งไปให้โดน เอสมา อุ้ยเยาโอ้โหแม่งสวยอะลูกออก ต้องการยิงฮะอย่างเดียวฮะไม่มีอย่างอื่น เฮ้ยจบ เอ้ยเอ็ดมาให้ผมโอ้โหแม่ง มันเสือกส่งตอนที่ศัตรูมาด้านหลังอะ เสียบเสียบเสียบกดอะไรไม่รู้ เอ้าเออได้เพื่อน เฮ้ย รับโอ้โห ส่งให้เพื่อนกดตัวอะไรผมก็ไม่รู้ฮะ กดก็เอามั่วๆเอาเมื่อกี้ลืมฝึกหมดเลยฮะ เป็นคนขี้ลืมฮะ เยี่ยมนายส่งมาทางนี้เออดีมาก เฮ้ยเชาะเชาะลูกหลอกเชาะ เชาะ เอ้า แม่งวิ่งเลยอ่ะอย่างโหด โน เอ้ามันส่งให้ใครวะ <laughs> ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะ ส่งบอลมาเย่เย่ อ๋อ เฮ้ยชอ ยิงเลยดำยิงดิ มันไม่ยิงนะ ส่งมาส่งมาไม่ยิงใช่ปะ เอาให้ ยิงลูกไกลเอ้ยไม่โดนไม่โดน เสียดเอ้ยอะไรวะเอามา เยี่ยม ยิงโอ้ไม่โดนนะ นายโกมันไม่ส่งให้กู อะไรวะแดงๆเมื่อกี้ เออ บอลบอล ยิง ไม่โดนอีกแล้ว ดีมากเยี่ยม รู้สึกมันจะไอ้นั้นเยอะมาก อือฮือ ไม่โดนนะโดนอะไรเนี่ย <coughs> ได้ตูได้ตูเย่ ส่งมาส่งมาส่งมา ส่งมาดีมาก อย่าลืมใช้ skill ที่หนึ่งอะไรวะ ไม่เข้าใจอะ อ๋อ อุ้ยนี่ ส่งกดผิดเย้หนึ่งต่อศูนย์เล่นตั้งนาน <coughs> เฮ้ยผ่านกดตัวอะไรวะ เฮ้ยกดตัวอะไรเนี่ย <coughs> ส่งมาเย่เย่ ตัดบอลเอ้ยต้องยิงให้เข้าลูกสุดท้ายคือเยสเข้าแล้วเว้ย โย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  เอาเว้ย <coughs> โหดมากเมื่อกี้สองศูนย์เลย ส่งมา โน่เอ้ยเพื่อนขอบอลหน่อย <coughs> ชนะแล้วเว้ยโยโยโย เย่เย่สองต่อศูนย์นะ เพิ่งเล่นครั้งแรกเพิ่งเคยเล่นเกมบอลครั้งแรก เกมนี้มันน่าสนใจดี <coughs> อะไรวะอ๋อจัดแต้มพละกำลังความเร็ว ยิงประตูส่งบอล เลี้ยงบอลตั้งรับที่เราไม่เก่งก็ส่งบอลใช่ป่ะเอาสิบห้า พละกำลังก็ต้องเยอะๆยี่สิบไปเลยคือ ยิงประตูด้วย รู้สึกพละยิงประตูต้องเยอะหน่อยหรือเปล่าเอาอะไรวะ ไม่รู้เรื่องความเร็วมั่ง หนึ่งอันเอาอะไรดีเอาอะไรดีส่งบอลต่อ กดตรงไหนสติติอะไรอะ กาบาดออก นี่อีกแล้วมาส่งอะไรมาก็ไม่รู้ออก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 ไม่รู้เรื่อง ที่นี่ได้รับอีกแล้ว <coughs> เริ่มการฝึกอีกครั้งเย่ <coughs> โอ้เราเวลสองฮะ คิลเลอร์ตีอ่ะ หรือไม่ก็คิลเลอร์ทีอ่ะ <coughs> เยสเยสเยสแข่งกับทีมอะไรไม่รู้ <coughs> บอลต้องได้ตู้
เกมเริ่มแล้วลุยเลย
อุ๊ย เอามาเอามาไม่โอ้โหไม่ไงตู้โหดว่ะทีมเรา เออ ส่งมาเลยเยส ต้องยิง ไม่เข้าอะ ลูกออกได้ใครวะ <coughs> ขอบอลขอบอลครับ เยสได้แล้วบอล ส่งยา แม่งอะไรวะเอ้ยดำเก่ง โอ้โหลูกออก <coughs> เฮ้ยมันต้องส่งให้ตัวหน้าหน้านี่เนี่ยแย่งแม่งโอ้โห เฮ้ยไหนตัวเราวะ เล่นไงวะ กลับมาเล่นไงต่ออีกแล้ว ส่งมาเดี๋ยว มาส่งไปให้ใครวะโอ้โห วิ่งไปด้วยความเร็วสูงกด S แย่งใช่ป่าวะ ไม่โดน <coughs> เฮือส่งมาพวก เฮือโดนแย่ง ได้ใคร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  เย้ได้เราอีกแล้ว ถือคือไอ้ดำเดี๋ยวมันโดนแย่งอีกเอ้ย โอ้โหอีกแล้ว ชอ เอ้ยเพื่อนส่งเย้ดีดี โอ้โหมันได้มาอีกแล้ว ในโกทีมเราอึดนะฮะต้องเข้าใจ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดิยิง ไม่เลย เอ้า ส่งดีๆเอ้าส่งไม่ดีอีก หรือตูเล่นกาเองวะเนี่ย เอ้ยแย่งบอลแย่งบอล เย้ เยี่ยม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  ทำไปตายมาจ้า โอ้เย่ เรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลย ข้ามกดตัวอะไรใครรู้มั่งเนี่ย มันข้ามไม่ได้วะ ดักดักดักเย้ได้แล้วดัก ดียิงไม่เข้าเว้ย ไม่เลยทำไมตายกันหมดแล้ว น่าเสียดายครับทำไมตายหมดส่งมายิง ไม่โดนเว้ย หนึ่งศูนย์นะเพื่อเราทำได้แต่เราทำไม่ได้เลย มันกับส่งให้คนอื่นเลย เยี่ยม ยิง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  โอ้โหดูมันเล่นดิ พับพับโอ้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  โอ้โห วิ่งเสียบแม่งเลยเสียบ เอามาผมได้ถ้าไม่ตายแล้ว ยี่ไม่มีใครอยู่เนี่ยดีมาก เฮ้ยทำไงว่าถึงลูกยิง โอ้เวลาจะหมดแล้วไป โอ้เยส ลูกปิดท้าย โอ้โหแม่งไม่โดนนะต้องแรงกว่านี้
บอลว่า อยากแก้มือไหมน้อง
จบไปด้วยดี เย้